คือจริงๆแล้วฮะเขาก็เอานะอ้างเหตุผลคืออ้างเหตุผลหนึ่งเขาอ้างเหตุผลว่า Harvard เนี่ย นะครับมันอะไรไม่เคารพต่อสิทธิ มนุษยชนสิทธิของอะไรครับของชาวยิวเพราะเปิดโอกาสให้ตอนที่ประท้วงนักศึกษาต่อต้านยิวกันเยอะ นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยแบบนี้มันไม่ถูกนะครับเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพที่มันไม่ถูกต้อง อันที่สองนะครับเขามองหาว่า Harvard นะครับไปร่วมมือกับจีน นะครับนะฮะมีการร่วมมือทางด้านวิชาการซึ่งเท่ากับว่าเป็นเครื่องมือให้จีนเนี่ยสามารถพัฒนาแสนยานุภาพทางเทคโนโลยีทางด้านทหาร สามนะครับเขาก็มองว่า Harvard นั่นนะครับก็อยู่ในลักษณะกลุ่มอะไรฮะทางด้านของอะไรครับทางด้านมหาวิทยาลัยนะครับที่พูดง่ายนะครับไปสนับสนุนพูดง่ายเป็นพวก liberal คือเขามองเลยเป็นอุดมการณ์ว่าเป็นกลุ่ม liberal ถึง liberal คือพวกฝ่ายซ้ายนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ลึกๆสิ่งที่ทรัมป์กำลังทำอยู่นั่น ก็คืออันแรกเลยนะครับเขากำลังแสดงถึงอุดมการณ์ของเขาที่ผมเล่าในตอนต้นเขากำลังส่งส่งเสริมอุดมการณ์ประเทศนะครับจะเป็นลักษณะที่นะครับมีการเลือกตั้งจริงแต่ว่าจะทำให้การต่อต้านทำให้เรื่อง check and balance อ่อนแรงลง เอาแรงลงด้วยกันนะครับเล่นงานฝ่ายตรงข้ามด้วยวิธีทางกฎหมายด้วยวิธีทางด้านอื่นนะครับเล่นงานทางด้านอะไรครับทางด้านสื่อมวลชนนะครับทางอ้อมเช่นครับเล่นงานทางด้านอะไรครับเจ้าของสื่อมวลชนเพื่อที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะ แล้วก็พยายามที่จะส่งเสริมสื่อมวลชนประเภทที่อยู่ข้างเขาพวกที่เขาเรียกโซเชียลมีเดียนะครับแล้วสามารถที่จะ อะไรครับใช้พวกนี้นะในด้านนั้นเพราะพูดง่ายๆเขากำลังเปลี่ยนแปลงระบบเพราะการที่เขาเล่นงานทางด้าน Harvard ไม่ใช่เล่นงานตอนนี้ก็ก่อนหน้านี้ก็มีการเล่นและตอนนี้ก็จะมาเล่นอีกหลายมหาวิทยาลัยนะครับที่เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่เล่นงานมหาวิทยาลัยอย่างเดียวเป็นเครื่องมือในการบั่นทอนกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มที่ผู้ต่อต้านเขาเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยกลุ่มเหล่านี้นะครับก็เป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งเขามองว่าเป็นเป้าหมายที่เขาต้องการเล่นงานและสังเกตดูก่อนหน้านี้เขาก็ใช้เอลอน มัสก์นะครับมีการปรับปรุง เรื่องของอะไรครับกระทรวงต่างๆลดคนลงเอาคนของพวกเขาใส่เข้ามาแล้วก็เพื่อมีอุดมการณ์เดียวกันไอ้กลุ่มไอ้กลุ่มที่เป็น professional ต่างๆที่ดำเนินมาตรการต่างๆหายไปเลยนะครับมีการเล่นงานนะครับแล้วก็เอากลุ่มของเขาเข้ามาจะได้พูดออกมาเป็นเสียงเดียวคือต้องการที่จะควบคุมในลักษณะที่จะบั่นทอนกำลังของผู้ต่อต้านผู้ที่มีเสียงเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัย Harvard จึงเป็นเป้าหมายที่สำคัญอันหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Harvard ก็สู้ในลักษณะที่อะไรครับไม่ใช่ยอมเปล่าพอเขาบอก Harvard เนี่ยบอกให้เขาเนี่ยครับนะว่าคุณต้องส่งรายชื่อเลยนะครับว่ามันเกิดนะฮะมีการประท้วงและมีการเล่นงานยิวนั้นกี่รายการคุณมีการเล่นงานเท่าไหร่นี่คุณไม่ยอมตอบอะไรต่างๆเหล่านี้ก็อ้างพวกข้อนี้เพราะต้องการมีการเล่นหนักนะครับแล้วก็ในที่สุดก็มีการตัดเรื่องความช่วยเหลือไม่ต้องพูดถึงอะไรเรื่องของความช่วยเหลือด้านต่างๆและที่ล่างกว่านั้นก็คือไม่ให้วีซ่ากับอะไรครับกับคนต่างชาติโดยเฉพาะจีนนะครับนักเรียนที่จะไปเรียนและแถมอย่างพวกที่เรียนอยู่เนี่ยอาจจะให้เอาออกนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาทำอยู่เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเหตุผลทรัมป์เองนะฮะ นะฮะตัวเขาเองนะครับจริงๆก็จบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำนะฮะคือทางด้านเพนซิลเวเนียวอลตันนะครับแต่แต่ว่าตัวเขาเองนะครับกับทางด้านฐานเสียงเขาเนี่ยฐานเสียงเขาจะเป็นกลุ่มซึ่งไม่มีไม่ได้จบปริญญาเพราะพวกนี้จะเป็นพวกที่เกลียดพวกที่ที่อะไรครับมีการศึกษาสูงและยิ่งเกลียดมากกลุ่มเขาเรียกว่า Ivy League Ivy League หมายถึงเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับจะมีพวกโคลัมเบีย Harvard อะไรพวกนี้นะครับเป็นเป็นกลุ่มเหล่านี้นะฮะเอ่อเป็นพวกนี้เพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้เขาถูกมองว่าเป็นพวก elite elite ก็คือพวกนี้พอจบไปแล้วเนี่ยกลายเป็นผู้นำด้านต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นคนฐานเสียงเขาเนี่ยเพราะการทำแบบนี้เอาใจฐานเสียงเล่นงานมันเลยโดยเฉพาะสัญลักษณ์ของ elite ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอเมริกาเนี่ยก็คือ Harvard เล่นกันให้หนักเลยกับอีกส่วนหนึ่ง เขาก็คือเกลียดมหาวิทยาลัยพวกนี้เพราะมองสัตว์มหาวิทยาลัยพวกนี้เป็นแหล่งกำเนิดของการต่อต้านเพราะสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ก็คือพยายามลดการต่อต้านลดการเรื่องที่จะใช้สิทธิเสรีภาพต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเขามองว่ากลุ่มมหาวิทยาลัยเหล่านี้เป็นพวก liberal คือเป็นพวกฝ่ายซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นนี้เขาเกลียดมากพวกฝ่ายซ้ายนะครับกับพวก liberal อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่ที่ที่จะเห็นได้ชัดนะฮะว่านะฮะว่าและที่ Harvard เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ liberal อันหนึ่งถ้าหากว่าเราไปอ่านหนังสือนะฮะตอนนี้ก็มีหนังสือตอนนี้มี มีบทความอันหนึ่ง ซึ่งเขียนโดยนะครับศาสตราศาสตราจารย์ที่เสียชีวิตเดือนพฤษภาเป็นศาสตราจารย์ที่ดังมากที่สุดในโลกคนหนึ่งชื่อโจเซฟนาย นะครับโจเซฟนายเนี่ยเป็นศาสตราจารย์ทางด้านเกี่ยวข้องรัฐศาสตร์นะครับที่ดังมากเพราะเป็นต้นกำเนิดของสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรซอฟต์พาวเวอร์ นะครับแล้วก็เป็นต้นกำเนิดของสิ่งที่เรียก Smart Power ซึ่งปรากฏว่าเป็นที่โด่งดังกันเยอะแยะมากนะครับแล้วก็เขาเป็นผู้ก่อตั้งร่วมกับศาสตราจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับชื่อโรเบิร์ต นะครับเอ่อเอ่อ นะสองสองท่านได้เขียนหนังสือนะครับเอ่อขึ้นมาเขียนเมื่อปีประมาณ เจ็ดสิบ นะครับและเป็นผู้ก่อตั้งสำนักเขาเรียกว่า Liberal ครับแล้วก็ไอ้บทความหลังสุดสองท่านนี้นะครับคือโรเบิร์ตเกาเฮนกับทางด้านของทางด้านของโจเซฟไนเนี่ย เนี่ยก่อนจะเสียชีวิตเดือนพฤษภาก็ได้ เขียนบทความนี้ลงใน Foreign Affairs ลองไปอ่านดูเพราะฉะนั้น Harvard เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นเขาเรียกว่ารากเหง้าของกลุ่มที่เขาเรียกเสรีนิยมนะครับพวกกลุ่มเสรีนิยมจะเน้นเรื่องสิทธิเสรีภาพเรื่องต่างๆเน้นเรื่องซอฟต์แวร์เขาเรียกซอฟต์พาวเวอร์นะครับและพวกนี้จะต่อต้านสิ่งที่ทรัมป์ทำอยู่สิ่งที่ทรัมป์ทำอยู่ก็คือเป็นลักษณะของการใช้เขาเรียก coercion ก็คืออำนาจเขาเรียก hard power ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งว่าที่เขาเล่นงาน Harvard เนี่ยเพราะมีเหตุผลหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ตรงนั้นแต่ก็พูดกันตลกตลกแต่อันนี้ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยทีเลยนะที่เขาบอกว่าทรัมป์ไม่พอใจเพราะลูกชายเขาลูกเขาเนี่ยเข้า Harvard ไม่ได้นะครับอันนี้ก็มีพูดกันทางด้าน โซเชียลมีเดียแต่อาจารย์ไม่ขอวิจารณ์ที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าอันนี้มันก็พูดง่ายนะครับจะถูกหรือผิดอาจารย์ขอไม่คงคงไม่ไม่ที่จะสรุปแต่ด้านอื่นๆเนี่ยพอสรุปได้ในแง่แนวทางเรื่องระบบคิดที่เขาพูดหลายอย่างเป็นเรื่องอุดมการณ์หลายอย่างเป็นเรื่องการเมืองหลายอย่างเป็นเรื่องของการต้องการใช้เครื่องมือตัวนี้บีบไม่ให้คนอื่นเป็นเครื่องมือสัญลักษณ์ว่าคุณต้องอย่าพูดแบบนี้นะพูดง่ายไม่ใช่เล่นงานหมดแต่เล่นกับกลไกต่างๆในในอเมริกาว่าต่อไปเนี่ยคุณอย่าพูดมากนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีคุณจะเห็นได้ข่าวนะครับว่านะฮะเวลาที่ไปขอวีซ่าถึงขนาดว่าต้องมาดูเรื่องของอะไรครับ iPhone ของคุณน่ะหรือเนี่ยให้มันมีการบันทึกต่อต้านทรัมป์หรือเปล่าและที่สำคัญก็คือว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีการควบคุมคนที่ไปประชุมนะครับในจะมีการดูนะครับว่าไปประชุม เรื่องที่เกี่ยวข้องการเมืองยังไงตรวจดูว่าเฮ้ยมีแนวคิดต่อต้านทรัมป์หรือเปล่ามีการว่าทรัมป์หรือเปล่าเพราะอันนี้ก็เป็นแนวแนวนโยบายนะครับเรื่องของอเมริกาที่กำลังเปลี่ยนแปลงจากประเทศประชาธิปไตยเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นในเอกในใน บทความฉบับเนี่ยเขาเรียกอันนี้ว่าอะไรครับนะฮะ one hundred years of American นะฮะร้อยปีของอเมริกาเนี่ยกำลังจบลงแล้วครับพร้อมกับการขึ้นมาของทรัมป์ร้อยปีที่อเมริกาคุมโลกคุมโลกด้วยลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้กำลังนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่คุมโลกที่ให้คนเห็นด้วยแต่เรื่องของสิทธิเสรีภาพด้านต่างๆเหล่านี้แต่วันนี้ทรัมป์กำลังทำลายที่ตัวนี้อยู่เพราะฉะนั้นคนที่เขียนบทความอันนี้ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่ทาง Harvard แต่จริงๆว่ากันไปแล้วไม่ใช่ Harvard ในมหาวิทยาลัยก็มีคนที่เรียกว่าไม่เห็นด้วยกับทรัมป์ลักษณะนี้กันเยอะแยะมากพอสมควรครับแต่อย่างน้อยที่สุดนะฮะมันก็เป็นสัญลักษณ์ที่ทรัมป์ต้องการเล่นงานครับอันนี้คือเหตุผลนะที่อธิบายว่าเขาทำไมถึงเล่นงานทางด้านของ Harvard นะครับเพราะมันมีเหตุผลหลายอย่างที่ผมได้พูดถึงครับ